ขาใหญ่ ดอกใหญ่ใหญ่ นี่ครับ โอ้ จุ่มไง นี่ยังมีดอกงามอยู่นี่ ดูดิ ครับสวัสดีตอนเช้าๆครับผมสุขุสุขนครับ หาขึ้นเขาสูงนะครับผมมื้อนี้มาเลาะหาเบิ่งเห็ดเนาะครับเนาะ บ่รู้ว่ามันสิออกบ่พี่น้องครับผม มาแบบเดาๆ เอาลองเลาะเบิ่งครับผม มาทามันหมาน มาเที่ยแรกเด้อครับเด้อป่านี่ ยังอยู่เอ่อจังหวัดลำพูนคือเก่านะครับผม อำเภอลี้ครับ เห็ดไข่ครับผมสองดอก เกิดอยู่ดีแท้ เกิดอยู่น้ำหู นี่ อ่ะเลาะเบิ่งเรื่อยๆครับผม เห็ดไข่ครับผม สามสี่จุ่ม กำลังออก มาเกิดอยู่เป็นแปลนนะเห็ดไข่ อีกดอก อันนั้นบอครับน้อยโพด อีกจุ่มหนึ่งครับผม เห็ดไข่ พอแล้วครับผม เป็นเห็ดหน้าแหล่นะครับ อันนี้มันเป็นเห็ดดินเห็ดรวมครับผม หมูมันได้ปะ ได้อยู่นะครับผมแกงได้อยู่ ดอกนี้หินทับบ่อดอก อีกดอกครับ เห็ดนาแหล่ พอเทละดอกครับผมมีบ่ค่อยหลาย พอแล้วครับเห็ดกอแดงดอกนึงครับผม นี่ ดอกงามๆ คือมีดอกเดียว นี่เห็ดกอแดงหลวงครับผมเห็ดกอใหญ่ รสชาติหวานครับ แง้มเห็นอยู่น้อยหนึ่งแดงๆอยู่นี่ครับผมแม่นปะ ใช่กำลังออก กอใหญ่ครับ เห็ดนาแหล่ เห็ดนาแหล่ก็บ่มีหมูครับผม มีแค่ละดอก พอเห็นละโงกครับผม หัวเหลี่ยมๆอยู่ หลงเกิดมาจังใด หลงมาแต่ใส่เนาะ บนแน่อาจจะเกิดทรงไทย ก่อนเขาฤดูหนาวนี่ครับนี่ ลองเลาะเบิ่งอีก ดอกใหญ่ๆ นี่ครับ เห็ดนาแหล่ สองสามดอกนะครับ เกือบเปื่อยนะครับ แต่ว่าแกงได้อยู่ อู้เห็ดกอใหญ่ เน่าเบิดครับผมผมน่าจะมาช่วงมันวายเนาะครับเนาะ เหลือนี่จูมนึงนะครับ อู้คือเนียนแท้ ขาใหญ่ นี่ครับผม งามๆดอกนี้ดีอยู่ครับผม แต่ว่าสิเอาจังใด นี่ นะบ่เท่าปานใด หนึ่งได้แกงได้ ลี่อยู่นี่ดอกหนึ่งนี่ครับ นี่นี่ดอกงามอยู่นี่ ดูดอก อ่ะพอได้แกงอยู่ครับผม เก็บเห็ดท้ายฤดู ดีนะ กำลังออก เติมกันไปครับผม จูมัน โอ้สองดอกนี่พอแกงเลยนะนี่ แต่ว่ามันเถา เห็ดผึ่ง เห็ดผึ่งตองกลุ่มหนึงครับผม เปื่อยปะ โอ้ได้อยู่นะครับนี่ นี่ก็แกงหวานอยู่ แกงแซ่บนะครับ เห็ดนาเขียวดอกนึงครับ อีกครับ นาแหละ ได้บ่ดอกนี่ แข็งอยู่นะครับ ดอกนี้บ่ได้ บรรยากาศดีดีครับผม ลมเย็นๆนะครับมื้อนี้ เลาะต่อไปเรื่อยๆบ่ได้เห็ดก็ถือว่ามาชมธรรมชาติครับผมมื้อนี้นะ นี่เดี๋ยวพาขึ้นดอยสูง เบิ่งธรรมชาติ น้ำใสๆนะครับผม มองนี่เป็นฐานน้ำตกครับผม น้ำใสแจ๋วเลยครับ ก็เห็ดกออีกดอกหนึ่งครับผม เดี๋ยวดอกไง อ่ะได้แกงแล้วพี่น้องครับผม งามอยู่ อีกดอกหนึ่งครับผม กอแดงไง อุ้ยสองดอก เทียมคุณดอกหนึ่ง ดอกไงเลย นี่ครับ อันนี้ลูกกอนะครับนี่ เห็ดกอนี่มันมักเกิดจากต้นกอนะครับอันนี้กินได้นะครับนี่ คล้ายๆเกาลัดเนาะครับเนาะแต่ว่าเม็ดมันน้อยครับ นี่ ระวังแต่น้ำมันอะเจ็บด้วยนี่ เดี๋ยวผมกินดิบครับนี่กินดิบก็ได้ นี่ดอกไม้ทับ อืม โอ้ จุ่มไง ปุดอะ เบิ่ง ฮะได้หลายเติบ <laughs> นี่ฮะ อาจจะช่วงมันไว้ครับผมเห็นดอกเนามันหลายอยู่นะ ก็หลงเหลืออยู่บ่หลายครับสำหรับเห็ดกอนะครับ ปลาครึ่ง นี่ มันๆครับผม พออีกดอกหนึ่งครับผม เห็ดกอแดง ทั้งพุ่นเนาเบิดพุ่นเห็นไหมครับ ดอกแดงๆอยู่พุ่น ขามันแน่น พุ่น โอ้จุ่มไง บ่ได้ ไว้เมื่อเจ็ด สองดอกนี่ก็บ่ได้ อืม ดำแล้วครับบ่เอา เห็ดแป้ง แม่นครับผม ผู้ดีดอกหนึ่ง ดอกนี้เขา แกงตื้มกัน เอาแล้วครับผมก็คือสิพอสำนี้ครับเดี๋ยวผมกะทิยางกลับลงเขานะครับเนาะเห็ดมันอยากไว้แน่แล้วครับผม ยุบหมดแล้วครับเหลืออยู่กับเหลือบ่หลายนะครับเนาะพอได้เก็บอยู่ครับผมสำหรับมื้อนี้ก็ได้หลายเติบได้แกงง่ายอยู่ สำหรับเห็ดก่อแดงเห็ดตะไคร้เห็ดนาแลนะครับผม ก็มีบ่ค่อยหลาย อ่ะเดี๋ยวผมจะย่างลงแล้วครับผม เอาละครับผมมาเบิ่งผลงานกันครับนี่ฮะก่อนกลับบ้านนะครับเนาะ ท้ายฤดูแล้วครับสำหรับการเก็บเห็ดก็ได้ก็ เดือนตุลาที่เข้าหนาวแล้วครับเห็ดก็บ่ค่อยออกปานใดนะครับเริ่มไว้นะครับผมเห็ดนาแลก็บ่หลายนะครับเนาะส่วนหลายมื้อนี้ได้เห็ดก่อแดงนะครับได้หลายดอกเติบ เห็ดละโงกก็หลงเหลืออยู่บ่หลายเห็ดตะไคร้ก็ได้ปนหนึงครับผม ฮะ พอได้อยู่พอได้กินอยู่ครับผมสำหรับมื้อนี้นะครับ คลิปนี้ก็หามาฝากพี่น้องได้เพียงเท่านี้นะครับผมก็จะกลับบ้านก่อนนะครับ มื้อนี้ก็มาแบบเดาๆนะครับผมบ่ฮู้มองฮู้หมายก็มาพ้อเห็ดก่อแดงนี่ครับผม นะเวลามันออกได้หลายจังมาเลาะเบิ่งใหม่ครับผมช่วงนี้ก็ช่วงท้ายฤดูมันก็มีบ่หลายนะครับเนาะครับพอได้เก็บพอได้เล็มครับผมเนี่ยแต่กลับบ้านแล้วครับผมขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ครับทุกการติดตามครับเอาไว้คลิปหน้าพบกันใหม่ครับผมสำหรับมื้อนี้ก็กลับบ้านก่อนสวัสดีครับ นะไปแกงอยู่ครับผม